ดื่มแอลกอฮอล์แค่ไหนถึงส่งผลต่อการมีลูก สาวๆ หนุ่มๆ นะคะ ที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์แต่วันดีคืนดีคิดจะมีลูกเนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้ดีๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกรค่ะ หมอนะคะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ เรื่องเพศต้องเรียนรู้ปัญหาหญิงคิดถึงหมอดาวค่ะค่ะ พวกเรานะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าการที่เราดื่มแอลกอฮอล์นั้นนะคะ มีผลต่อการมีลูกหรือไม่อย่างไรค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามีงานวิจัยนะคะ เก็บข้อมูลรองรับชัดเจนค่ะว่าการดื่มแอลกอฮอล์แม้ว่าจะดื่มปริมาณน้อยๆเนี่ยมีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการมีลูกก็คือทำให้มีลูกได้ลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็คือเจ้าของสเปิร์มเจ้าของอสุจิ ส่วนคุณผู้หญิงก็มีผลต่อการมีลูกมีผลต่อการตั้งครรภ์เช่นเดียวกัน คราวนี้ค่ะก็มีหลายคนสงสัยค่ะว่าไม่นะ เนี่ยไปดื่มเหล้ามาไป drink มามีความสุขมากเลยกลับมาปุ๊บอ่ะปุ๊บปั๊บรับโชคตั้งครรภ์เลยแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน อันนั้นเป็นการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์อย่างขาดสติหรือเปล่าคิดดีๆนะคะ อันนี้เราพูดถึงการตั้งครรภ์อย่างตั้งใจตั้งครรภ์ตั้งใจมีบุตรเนาะ เพราะฉะนั้นแยกเรื่องค่ะ คราวนี้ค่ะ งานวิจัยที่เก็บข้อมูลเนี่ยชัดเจนเลยนะคะว่าการดื่มแอลกอฮอล์นั้นจะลดเรื่องของในคุณผู้หญิงนะคะ การตกไข่ การมีประจำเดือนค่ะ จะทำให้เกิดการผิดเพี้ยนไปนะคะ ส่วนในคุณผู้ชายก็มีผลต่อการสร้างอสุจิสร้างสเปิร์มเช่นเดียวกัน แต่ในคลิปนี้ขอเน้นถึงคุณผู้หญิงค่ะก็มีคำถามค่ะว่าปริมาณเท่าไหร่จะมีผลนะคะต่อการตั้งครรภ์ คำตอบคือน่าตกใจมากเลยค่ะ ยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน นั่นหมายถึงว่าถึงแม้คุณจะดื่มแอลกอฮอล์เพียงเล็กน้อยนะคะ เขาใช้คำว่า lightly เนี่ย แต่ค่ะก็อาจจะส่งผลต่อคุณก็ได้นะ เพราะถ้าฮอร์โมนของคุณเนี่ยกระพ้องกระแพงอยู่แล้ว คุณมีการตกไข่ไม่สม่ำเสมอนะคะ มีมดลูกไม่แข็งแรงอยู่แล้ว แม้คุณดื่มเพียงเล็กน้อยก็อาจมีผลได้ ในขณะที่ถ้าเป็นการดื่มนะคะ ที่เขาใช้ปริมาณว่า เจ็ด ดื่มนะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า drink ค่ะ ก็คืออย่างเช่นถ้าคุณดื่มเป็นวิสกี้อย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งแก้ววิสกี้เนี่ยนะคะ ถ้าเป็น เจ็ด ดื่มขึ้นไปใน หนึ่ง สัปดาห์ หรือเฉลี่ยค่ะ ก็คือว่าใน หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง วันเนี่ย คุณดื่มเกิน สาม drink สาม แก้ว นั่นหมายถึงคุณมีความเสี่ยงค่ะ ที่จะตั้งครรภ์แล้วมีปัญหานะคะ หรือไม่ก็คือมีผลต่อการตั้งครรภ์ไปเลยเนาะค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างตกใจใช่ไหมคะ เพราะวันดีคืนดีถ้าเกิดเราอยากมีลูกที่สุขภาพแข็งแรงขึ้นมา แล้วปรากฏว่ามีไม่ได้เนี่ย เป็นเพราะพฤติกรรมของเรา เราจะเสียใจมากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเค สรุปในสรุปค่ะหมอดาวแนะนำค่ะว่าการดื่มแอลกอฮอล์นะคะมีผลต่อการตั้งครรภ์ไม่มากก็น้อยยิ่งดื่มมากก็ยิ่งมีผลนะคะต่อการตั้งครรภ์ก็คือว่าทำให้ทารกผิดรูปได้นะคะมีผลต่อสมองได้ต่อร่างกายของทารกด้วยนะคะก็อยากให้พวกเราค่ะคิดดีๆก่อนที่จะ drink จะดื่มเนาะวันนี้ค่ะคุณหมอพริตตี้หมอดาวต้องไปก่อนอย่าลืมนะคะเรื่องเพศต้องเรียนรู้ปัญหาหญิงคิดถึงหมอดาวและแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอดาวและทีมงานนะคะวันนี้หมอไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ